ตายกันตายแน่
บ้านนี้คือเป็นจังซี่
เมื่อวานนี่ผมเจ็ดสี
เมื่อวานนี้ผมจะจีก็ยันผีหลอกจำคอยได้ว่าให้เลขว่าถือคอยร้อยเอาผมไม่มาใส่บักสามแปดสามเก้าเอสเซนหนักเคียง ผมคอยสัตว์ผู้ฟังว่างเลย
ปาดมันคือเปลี่ยนสีเร็วแท้เจ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้บักสามแปดสามเก้ากับบักสิบเก้าสายด่วนมาสิบเอาสู่ฟังบ่เถิกแลกกระโดดน้ำพี่น้อง
ส่งผมแล้วแปลงสีบ่ถือกปุ๋ยหลายบ่โพดปุ๋ย
ถึกปุ๋ยพ่อใหญ่เฮฮา
วันถือกยานะบ่เจ้
เว้ยบัดไหนสดไปหมดทั้งล่างทั้งช่องมนบัดพ่อใหญ่เฮฮาเฮ็ดค่อย
ทั้งเทิงกับซ้ำนี่ทั้งล่างสิซ้ำใด
ว้ายบ่เหลือหลุนจนหมดพี่น้อง
จนยาตายว่าท่านบ่
หญ้าก็ตาย เขาก็ตาย คนก็ตายฮะ
กระลาดกระโดดลงเข่าตาย
พี่น้อง ยังบ่พอพี่น้อง นักแลกแข้งบักสิบเก้าสายด่วนมาพี่น้องสิบาสู่ฟังส่องได้เสีย
สงในเสียที่เจ้ปาด
ส่องได้เสียกระโดดน้ำพ่อใหญ่แฮฮะขี้ตมเอาส่องได้ไปลดใส่หัวเขา ไปฮอนสัวสองไหนกูไปใส่ กูใส่สองไหนสีแดงมันเสียด้วย
ส่งไม่ย่านเตี้ยมันไปอยู่หัวเข่าบ่
มันไปอยู่หัวเขาฮะ
เจงเจงในสร้างบ่เจ้กางเกงในสร้างต้น
เงินซื้อแรกหมดแล้วก็เกงในบ่มีหัวยานไปอยู่หัวเขา
เงินเก็บไว้ซื้อแตะเลขส่งงานบันไดกับว่าซื้อ
เงินเก็บไว้ แม่นใส่สีชมพูสีแดงมาบักอยังคัก
ผมเจ็ดสี ผมเจ็ดสีหมู่บ้าน
ผมก็เจ็ดสี
แม่นผมเจ็ดสีปะนาไปลองขี้ตมบ้านพ่อใหญ่เฮฮาหมดแล้วเมื่อวานเลย
เพิ่นวานปุ๋ยเตี้ย
เมื่อมันปุยโอ้ย
ฉีดยาพร้อมนี่เจ้ฉีดยาพร้อมนี่หั่น
ยาพร้อมโอ้ยตา
เอาเจ้าสิไปไสเจ้าสิไปไส
ต้องถูกเลขหลายหาเขาไม่ให้เขากินเลยมักสิบเก้าก็บักสามแปดเฮ็ดเซนเฮาตามามาเอาอีกเอา
มาขอกินข้าวน้ำน้องต้า มาขอกินน้ำผู้โซก
มาขอกินข้าวน้ำผสมบักกาศูนย์กับบักกับบักกาสามมันแตกสรุปปันว่าผู้แตก เอาบักจิบเก่ากับบักเก่าสามแปดตายกันแล้วส่งในก็เสียสุถือเรียกเลี้ยงเขาเนี่ย
สุเทียสุเทียไปวัดบ่เจ้สุเทีย
สุดไปวัดเมื่อนี่มาหาน้องตา
มาโคกหน้องจิก
มาโคกน้องจิมมาขอกินเขา
มันยังเงินเงินซื้อเลขเบิดบ่
โคกน้องจิก
เงินจะเลขมันเลยบักสิบเก้าก็บักเก้าสามแปดเฮ็ดเจ็ดเมื่อวานนี้
เอาเจ้าได้ยินข่าวว่าโคกน้องจิกเพิ่นฮือห้าสมบ่เจ้เจ้าจังมา
ว้ายมาบักตาบักตามันถือเลขกูบ่ถือเลขกูไปกินข้าวกับมันก่อน
ปานผู้ ปานผู้
หมาล่ำเพิ่นของกระโล่งห่านแหม
ฮะ
หมาล่ำเพิ่นของกระโล่งห่านแหม
พี่น้องคนจะมาสู่ฟัง
อืม
เมื่อคืนนี่ซุ่มนมคนบ่ถือเลข
ว่าเดี๋ยว
จะมาสู่ฟัง
อยู่ไสเจ้อยู่ไส
อยู่บ้านยายหมอนใส่นี่ต้มไก่ใส่หญ้าเขียว
เออ
สิว่าสู้ฟังบ้านนี้ผู้เฒ่าบ่เคยกิน สดหลายพี่น้องเออมันหลอนบัดนี้
ต้มไข่ใส่หญ้านั่นน่ะ
ใส่หญ้าเขียวมันหลอนพี่น้อง
โอ้หญ้าเขียว
ให้ใส่ลูกใส่ผัวยุ่มบ่ตูดกี่ซาเล้งมาตายจนแล้วตายแรกยังมาพอมาหัวทองแข็งยุ่มบ่ตูดขี่ซาเล้งมาหลับ
อืม
เจ้าเจ้าเบิ่งทะเบียนซาเล้งมาแจ้
ทะเบียนซาเล้งตัวไหนล่ะเจ้
เอาเพนเลยเพนนางเบา
เอาร้อนร้อนร้อน
อ๋อ
สั่งเลยเพนร้อน
โอ้เพิ่นหลอน
เพนสดนั่นตอนไก่เฮ็ดอักลากอยู่บ่สดแม่สดแต่น้ำมัน
ยายาเขียวยา
โอ
หยาเขียวเฮ็ดเส้น้เมื่อ
เขียว
ยาเขียวเฮ็ดเส้นเพิ่น
คืนนี่ หยาเขียวเฮ็ดเส้นข่อยหัวข้างหัวข่อยจะสด
โอ้หัวก็จนซอดเจ้าก็ได้
อันสดมาเป็นแบบนี้เลยครับพี่น้อง
โอ้ โหมือว่านเป็นเจ็ดสีมือนี่เปลี่ยนไปเลย
โอ้ มาเปลี่ยนไป เลขบ่ถือกพากันโฆษณาผู้ใดบ่ถือกเลขออกมาทวงหน้าว่าซั่น
โอ้รวมพลคน
รวมพลคนไม่ถูกหวย ออกเป็นไก่เป็นกาโยนลงไปทาง
ลงขันเลยมันบ่เจ๊
ฮะ
ลงขัน
ลงขัน เสร็จแล้วเอาหญ้าเขียวมาใส่ต้มไก่พี่น้อง ผู้เฒ่าบ่เคยกินสดแซ่บมาสั่นแซ่บคักแซ่บแน่
อืม
ที่นี่ร้อนพี่น้องพุ่นน่ะนั่งอยู่ทั้งเฮือนคานลงพี่น้อง
ยังมันถูกกินกันเลย
ยุ่มประทูนมาต้นมาเขียคืนแล้วพี่น้อง สร้างโลกสร้างผัวโอ้ยบังลูกบังเต่าเด้อเต่าเอ้ยมาสันยุ่มประทูนขี้ซาเล้งมาหลับไปบอกปะเดียว <laughs> คอยหัวจังคอยคางเลยพี่น้องเอ้ย
จนหัวฟูเนาะหัว
จนหัวฟู
ว่าดคือหัวโพดหัวเกินเนาะเจ้าก็ได้
ข่อยบ่ตึกเลย เมื่อวานนี่ข่อยก็หนักกัก โดดล่องให้หน้าพ่อใหญ่เฮฮาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
คุยดีบ่มาปลุก
หัวเพิ่นใส่ปุ๋ยใส่หญ้ามุนบัดหัวข่อยหลุดเบิด
ผมและสีงามขึ้น
สมแล้วสีงามขึ้น
พอถึกปุ๋ย
หมัวถือปุ๋ย เสร็จแล้วคำจะขวางขึ้นรถไปแล้วแม่นุนจกค่ะจก
ส่งได้กู
ส่งไหนกูไปใส่กูซื้อมัน สีแดงกับสีชมพู
กูซื้อมาใหม่ๆติ
ลูกว่ามาแม่นแม่ร้องกินตมแล้วแม่ไปไว้ทั้งไหนจกไปแม่ไงส่งในอยู่หัวเขา
ตรงแม่ย่าน
ส่งในงานกันนั้น
เอา คือบ่ซื้อ
ฮะ
คือบ่ซื้อ
เบิดแล้ว
อืม
ขอเงินกินข้าวได้เด้อแม่
อ๋อ
โอ้พี่น้องเอ้ย
พอดีเจ๊จินดานับเงินซอยก่อนมื้อแรงเขาเมื่อบ่
ยังเคลียร์บ่ทันได้แล้วอยู่เดี๋ยวนี้
นับเงินบ่ทันก่อน
ป้าที่ตัว
ลอตเตอรี่ตรวจบ่ทันได้หมดอยู่น่ะ
ตัวเอาสำเนียน
สอบหนึ่งลอตเตอรี่เอาเสมียน
เขาพร้อม
เอาแบกมาแล้วปุ่น
แบกมาแล้วนี่
เห็นบ่บอกแล้วทีมกันงวดแรกก็ทีมกันไปเลย ถ้าได้มาปึ๊บจังไดก็ถือซื้ออยู่แล้วลอตเตอรี่ก็สิได้ซื้อซอยมันมา
เขียนแล้วดิเขียนแล้วดิหัน เขียนยังล่ะเจ๊
หืมเขียนยังล่ะหั่น
ซองแม่เจ๊ซองแม่เจ๊
เอ้าคือซองคือเถอะเนาะบาด
เอาคักๆเอาแน่ๆเด้อเจ้า เอาคักๆเด้อเจ๊
ซื้อสามเก้าสิมีเงินกินข้าวมื้อแลงห้าน้อยน่ะ
นั่น
อืม
นาน
พี่น้อง
อืม
เงินก็บ่มีซื้อหา
สามเก่ามาอีกแล้วตลอด
สามเก้ามาอีกแล้วกูนับกันบักสามเก้าเมื่อวานนี่โอ้ยกูขอละ
มีสามแปดมาสามเก้า
มาอีกแล้ว
มีสามแปดบักสามแปดบักสามเก้าเอ็ดกูตายกูหัวฟูจังสิเนี่ย
มาอีกแล้วเตี้ย
เมา
มือหัวโล้นเลยบาด
มาห้าน้อยบ่บัดนี้
มาหาน้อยวะยานแล้ว
มือ มืออื่นเป็นแนวใหม่ว่าซั่นแม่ตาว่ามืออื่นเป็นแนวใหม่มืออื่นหัวโล้นว่าซั่น
มือหัวโล้นเลยบาด
โอ้ยโอ้ยสันโอ้ย
คิดว่า
บัดนี้ส่งนี่สิไปสะพานลอย
เอาพี่น้องท่านบ่ท่านบ่พี่น้อง
คิดว่าบ่มีผ่านดอก
ค่ะ
อืมจะไปสะพานลอยซื้อกระปู
พลาดว่าซั่นสามเก้า
แม่นครับ
ท่านบ่สามเก้าห้าน้อยจ้าห้าน้อยน้องตา
โอ้ยฮ้อน
หาค่าปะทู
ท่านกับท่าน ท่านกับท่านปกติหมดแล้วพิเศษสิออกแล้ว
จ้า
เพราะว่าจุดไปนี่บ่เคยพลาดจักเที่ยนะ
อืม
เพราะว่าแม่สินเฮียนนี่กับมาเฮ็ดให้เพิ่นตลอดเนาะ
ค่ะ
เอาคอยขอโตกันเด้อคอย
มื้อเช้าก็เอาหมากม่งหมากไม้มาถวายให้
อืม
อืมไปไป
มื้อเช้านี่ก็มาให้ตลอด
คนเด้อว่าสิบ่ว่าสิบ่ฝัน
ยัง
ฝันอีกแล้วอ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเอา
อย่าเฝ้า
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ฝันมาก่อน
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
สามเก้าบ่
ว้า
ฝันตัวใดป้าขนาดว่าผีหลอกนี่นั่น
ซื้ออีกแล้วซื้อแล้วมาเศร้านี่ตาเนี่ย
จังว่าบ่มีเงินกินข้าวอีกแล้วเนาะ
บ่แม่เงินกินข้าวมาฝันอีกแล้วว่าสิเศร้าเศร้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยนะคะ
ย่านมึงเกือบใส่บาตร
มาอีกแล้ว
นั่นน่ะ ตาเบิ่งแล้วตาเป็นยังไงตา
หืม
ไปเบิ่งแล้วเป็นยังไงหันคือบ่
นี่บ่
เออ
มักอยู่ตัวนี้
ตัวไหน
ตัวไหน
อืม
ดูสี่ดูตี
สี่
อืม
หนึ่งแปด
บ่ออกหนึ่งแปดสิออกแปดหนึ่ง
เจ้าแบลงมาเจ้าลงมา
โอ้สิออกแปดหนึ่งบ่ออกหนึ่งแปด
บ่แม่นมักอยู่
น้องตาว่า
อืมบาทนี่ถือเคียงแห้งบ่บาทนี่ฮะ
บ่ออกหนึ่งแปดแต่สิออกแปดหนึ่งว่าซั่น
ถือคิงแห้งบ่
ลังคน
ฝันคักฝันแน่ ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันว่างได้เจ๊
เจ้าปู่เจ้าย่าผีสางทั้งไว้ทั้งไหนก็จะมาตัวข่อยเด้อข่อยย่านเลขข่อยย่านแล้วข่อยว่าก็ย่านไปนอน นอนหลับไปฝัน ฝันเกียร์ก็วีนี่แหละก็เลยบ่แก้ความฝัน มันฝันบ่ค่อยน่ะปานใดจังสี่เลย
ก็เลยให้แต่ตัวเลขบ่เก็บ่อยากแก้ความฝันเนาะเจ๊เนาะ
อืม แม่น
โอ้ยมันเหลี่ยม
จัดไป
อืม
พวกข่อยก็ซื้อแล้ว
มันเหลี่ยม
อืมอืมอืม
ซื้อแล้วเมื่อเช้านี่
บ่ออกมันสิออกตัวนี้ แต่ว่าสิออกแปดหนึ่งแต่ออก
นะ
จะออกแปดหนึ่ง
อืม
ว่ากี้
อ้าวพี่น้อง รัฐบาลไทยเท่าแปดหนึง
กระสร้างเจ๊จินดาเรากลับไว้มาเถอะ
หนึ่งแปดหนึ่งไหมเห็นไหมตัวบน
เอ
อืม
อ
หนึ่งแปดหนึ่งตัวบนว่าสั่น
เขาก็กลับไปแล้ว
เลขหาม
เขาไปแล้ว
โอ้คือจังส่งโล่งอกแต่เจ้าบ้านนี่
โอ้ยแต่มันมีแห้งแต่เนาะ มันคือตอนลมหายใจกูขาด
หนึ่งแปดหนึ่งว่าสั่น
กำลังใจขึ้นมาทันที
มันมีกำลังใจขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง
โอ้ยเจ๊จินดาดีใจแห้งบาทนี่
น้องสวงว่ารถนาแดงอ่องตอง
ก็มาทวงว่ารถมีคนโทรมาอีก เจ๊จินดางวดบางแล้วแล้วโทรมาว่า เจ๊ลูกหลานอีเมบักหาสามนะซื้อเด้อหลาเด้อเอากระสอบปุ๋ยไปใส่เอาโลดว่าซั่นแม่หนูซื้อเลขลูกเลขผัวเบดแล้ว แม่เอ้ยว่าซั่นออกก็ให้ถือว่าบุญแม่เด้อแม่เด้องวดนี้โทรมาฟันเน้นเน้นๆแม่อีกแล้วพี่น้องโอ้ยนะคะ มาหาข่อยอีกแล้วแม่ลาลูกหลายอีแม่สู่เด้อลูกหลายอีแม่เด้อหาสองเม็ดเดียวเอากระสอบปุ๋ยไปใส่เงินว่าซาน
เออบาทนี่หาสองก็อยู่นี่บาท
นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยเพิ่นว่าแม่บ่ให้ลูกหลายตัวนะแม่ที่โตนโทรบอกทุกงวดก็บ่ซื้อน้ำแม่เพิ่นว่างวดบางอย่างเราโทรมาหาสามเอากระสอบปุ๋ยไปใส่เงินโหลด
อืมวันนี้บอกหาสอง
หาสอง
อืม
เม็ดเดียวเอากระสอบปุ๋ยไปใส่เงินโหลดว้าสั้น
คือเก่า
อืมผู้เก่า
น้องตาน้องตาเพ่งเบิ่งแล้วว่าเป็นจังไดเนาะบาทนี้เนาะ
น้องตาว่าแปดหนึ่ง
พูดนะ
แปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งว่าสันน้องตาว่าบาทนี้เอาพี่น้องเอา
อยู่ใน
ถ้ามาก็จะมาแบบนี้แหละ
หนึ่งแปดหนึ่งมันบนน้องตา
ครับ
เป็นเลขหาบ
โอ้ยฮ้อน
รอท่าเบิ่งน้องตาโค้งสุดท้าย
ครับ
ก็จะไปแล้ว
พี่น้องก็ต้องรอรอเด้อครับเด้อรอน้องตาคงสุดท้ายครับ
ไปหากินข้าว ไปยังเสือสวัสดีค่ะ
เอาเป็นเจ๊จินดาแล้ว เริ่มหวัดดีคนแล้วตื่นแล้ว
อ้าว
ตื่นแล้ว
เฟื่อนแล้วครับบัดนี้เจ๊จินดาครับครับครับ
อืม เพราะว่าน้องตา
ฮอนฮอน
หืม
ว่าคือแล้ว
เป็นแล้วบ่
ฮะ
ตื่นแล้ว
เป็นแล้วบ่
เป็นแล้ว
อ้าวโอเคฉันสิบ่ได้เลี้ยงเขากันตั้งแต่บัดนี้
เป็นแล้วบ่
เอาบาดนี้โง่มาทั้งแวบมาทั้งน้องต้าบาดนี้พี่น้อง
น้องต้าบาทนี่พี่น้อง
อืม